ออกมาย่าง ออกมาเดินหาแสงจ้า แสงพระอาทิตย์ โอ้ นี่จ้า ออกมากับแสงกับกำลังจะพลบค่ำแล้วจ้า แสงพลบค่ำ ข่อยกำออกมาย่างตอนแลงๆยังสิล่ะ งามเจ้อแสงนะ <laughs> เย็นหูจ้ะเลยเอาหมวกครอบหูไว้ <laughs> นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ พระอาทิตย์อัสดงหลงไหล มันงามนู่นแสงพระอาทิตย์อยู่ทางนู้น แสงพระอาทิตย์อยู่ทางนู้นจ้า แสงพระอาทิตย์อยู่ทางนู้น แสงพระอาทิตย์ โอ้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  นี่ แสงพระอาทิตย์มันจะอยู่ตรงนู้น <laughs> งามเนาะ นี่จ้ะ แสงพระอาทิตย์ มันจะอยู่ประมาณนู้น อันนั้นทางนู้นทางทะเล ทางเมืองแองเกิลโฮม งาม มันจะออกสีแดงส้ม เวลาเรามองจากอของจริงมันจะออกสีแดงส้มเนาะ สีแดงส้มสะท้อนกับน้ำทะเลเนี่ย ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงมุมริมทะเลนี่จะสวยมากเลยนะวันนี้น่ะ ขนาดเรายืนอยู่แถวอ่ะ เดินหิมะอย่างเงี้ยมันยังสวยเลยจ้า นู่น หิมะก็ไม่สูงมาก เมื่อกี้เนี่ย <laughs> อันนี้มันจะเป็นพวก อ่าต้นเผือกต้นมันจ้ะ เมื่อกี้กวางสองตัว กวางสองตัว <laughs> สองผัวเมียออกมาหาหิมะกินหาเนี่ย พืชผักผลไม้กิน เมื่อกี้เขาวิ่งเข้าไปตรงป่าตรงนี้ เนี่ย ถ้าโชคดีเราก็จะเจอ กวาง ไม่ได้เจอเขานานมากเลยนะ เนี่ยถ้าเดินออกมาช่วงเย็นๆแบบนี้จะเจอกวาง กวางสองผัวเมีย เขาจะอยู่กันเป็นฝูงเลยนะ อยู่แถวเนี้ยอยู่กันเป็นฝูงเลยนะจ้าพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้า บรรยากาศทางนี้ก็จะเป็น ฟิน สาวผู้ไทยเราว่าฟินจ้ะ <laughs> เดินออกมาย่ำใดก็ฟินย่ำนั้น เดินออกมาตอนไหนก็ฟินตอนนั้น มันงาม และเดินออกมาช่วงค่ำเนี่ย มันเป็นอะไรที่เห็นกวาง เห็นสัตว์ เห็นพวกกระต่ายกระต่ายไม่ค่อยออกมาช่วงนี้เพราะมันเย็นมาก แต่พวกกวางเนี่ย พวกกวางเนี่ยยังมีเห็นไหม ก็จะหันมาให้ดูก็จะหันไปให้ดู เนี่ยกวางเขาจะนอนอยู่ข้างในป่าเนี่ย เนี่ยป่าข้างในเนี่ยคือป่าของกวางนอนนะคะ เนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นฝูงเลย กวาง กวางแล้วก็หมูป่า เขาจะอยู่ในป่าตรงนี้ กลางคืนเนี่ยเขาจะเดินออกมาให้เห็น แต่พอกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเจออะไรหรอกค่ะ กลางวันนี่แปลนเอิดตืด แต่พูดถึงหมีหรืออะไรเงี้ยไม่เจอนะคะ ไม่มี แต่พวกกวางเขาใหญ่ๆ เขาสูงๆเนี่ย เจอจ้ะ เจอ ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนเจอครั้งแรกแต่ไม่ได้ถ่ายรูป เออ ถ่ายอยู่แต่นานละ ตั้งแต่หน้าร้อน อืม นี่คือทางตอนใต้สวีเดน ทางเมืองนี้ นู่นพระอาทิตย์ลงเร็วๆนะ เขาลงเร็วๆพี่น้องนู่น เขาลงเร็ว <laughs> พระอาทิตย์นู่นเขาลงเร็ว เขาลงตะวันตกดินนี่ไหลลงลิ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 ลงเร็วมาก หน้า หน้า หน้าหนาวเนี่ย เวลาเร็ว สาวผู้ไทยพูด เวลาเร็วจ้ะ แป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนมกราแล้ว พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อืม เนี่ย มีแต่รอยตีน รอยเท้า มีแต่รอยเท้ากวางเท่านั้นเลย <laughs> รอยเท้ากวางเนี่ยเห็นไหมเพ่นพ่านเต็มเลยนะ ไม่ใช่ เนี่ยมีแต่รอยเท้ากวางนะคะ พี่น้องนี่ เนี่ย รอยเท้ากวางเนี่ย เต็มเลยนะเนี่ย รอยเท้ากวาง รอยเท้าสัตว์กลางคืนเนี่ย เออ เต็มเลยนะเนี่ย เห็นเวลาหน้าหิมะเนี่ย มันจะเจอ จ้า